ถ้าไม่มีคนช่วยแกขึ้นมาจากบ่อขี้ ฮิตเลอร์อาจจะชนะสงคราม และทุกวันนี้เทพีเสรีภาพก็อาจจะนุ่งธงสวัสดิกาก็ได้ใครจะไปรู้ เพื่อนๆคงรู้จัก Butterfly Effect หรือที่เรียกกันแบบไทยๆว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว วันนี้ผมมีตัวอย่างสะเทือนดวงดาวที่น่าจะเรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ ในช่วงปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หรือในสมัยรัชกาลที่ห้า วันหนึ่งขณะที่ชาวไร่ชราชาวสกอตแลนด์ ฮิวจ์ เฟลมมิงกำลังทำไร่เลี้ยงครอบครัวเหมือนทุกวัน หูก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือขึ้นมาจากไกลๆมีเด็กคนหนึ่งไม่รู้ทำอีท่าไหน ตกลงไปในบ่อปุ๋ยที่เขาขุดไว้หมักใบไม้กับอึสีดำปีท่วมเกือบถึงคาง ด้วยความช่วยเหลือของลุงเฟลมมิง เด็กชายคนนั้นจึงรอดชีวิตมาได้ วันรุ่งขึ้นก็มีรถม้าหรูหราคันหนึ่งห่อมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านไร่ ชายวัยกลางคนแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าราคาแพงก้าวลงจากรถม้า แสดงตัวว่าเขาคือพ่อของเด็กชายที่ลุงเฟลมมิงได้ช่วยไว้เมื่อวานนี้
ท่านช่วยชีวิตลูกชายผมไว้ ไม่ทราบว่าจะให้ผมตอบแทนยังไงดี
หนุ่มใหญ่ไฮโซกล่าวอย่างนอบน้อม แทนที่จะฟันรางวัลเข้าตัว คุณลุงชาวไร่กลับปฏิเสธ
ก็ถ้าไม่ช่วยจะให้ยืนดูเฉยๆหรือไง เด็กทั้งคน ช่างมันเถอะ
จังหวะนั้นเองเด็กน้อยคนหนึ่งได้วิ่งออกมาดูรถม้ารูปทรงประหลาดที่จอดอยู่หน้าบ้าน
นี่ลูกชายคุณเหรอ
ชายกลางคนถาม
ใช่ เอาอย่างนี้ดีไหมครับ ผมขอตอบแทนด้วยการรับเจ้าหนูคนนี้ไปเลี้ยง ผมสัญญาว่าจะส่งเสียให้เขาได้ร่ำเรียนสูงๆ ไม่ให้น้อยหน้าลูกชายผมเอง ถ้าเขาได้ดีสักครึ่งของพ่อโตไปจะได้เป็นที่พึ่งของวงตระกูลให้ได้ลืมตาอ้าปาก
ด้วยความที่ลุงมีลูกทั้งสี่คนคอยช่วยงานไร่อยู่แล้ว ลุงเฟลมมิงจึงตอบตกลงก่อนที่แกจะเสียชีวิตในอีกไม่กี่ปีถัดมา ขณะที่หนูน้อยมีอายุได้เพียงเจ็ดขวบ ตรงกันข้ามกับพ่อผู้ชรา ชีวิตของเด็กน้อยเฟลมมิงผู้มีบุญญาธิการกลับเจิดจรัส ไม่ใช่แค่เรียนดีแต่ยังได้ทุนไปศึกษาต่อในมหาลัยชื่อดังของลอนดอนด้วย และในปี หนึ่งเก้าสองแปด สิบปีก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง คนทั่วโลกก็ได้รู้จักกับอเล็กซานเดอร์ เฟลมมิง ในฐานะผู้คิดค้นตัวยาสำคัญที่ช่วยชีวิตคนไปหลายร้อยล้าน และยังใช้กันอย่างต่อเนื่องมาจนทุกวันนี้ มันคือเพนิซิลลิน ยาปฏิชีวนะ ยังจำเด็กน้อยไฮโซที่ตกลงไปในบ่อปุ๋ยได้ไหมครับ ในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม เด็กซุ่มซ่ามคนนั้นตอนนี้แก่ตัวลงมากแล้วและกำลังจะตายด้วยโรคปอดบวม สิ่งที่ช่วยชีวิตเขาไว้ก็คือเพนิซิลลิน ชื่อของคนคนนั้นนะครับ วินสตัน เชอร์ชิล รัฐบุรุษและอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ สวัสดีครับ จากสยองนานาชาตินะครับ จริงๆผมควรจะจบเรื่องลงแบบเท่ๆตรงนี้ ถ้าระหว่างหาข้อมูลไม่ไปเจอหลักฐานว่าเรื่องที่ผมเพิ่งเล่าไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ ชิบหายทำคลิปไปจนเกือบจะเสร็จแล้วด้วย แต่จะไม่อัพก็เสียดายอะ เลยเอาเป็นว่าบอกไว้ให้รู้ว่ามันไม่จริง แล้วขอแก้ข่าวทีละประเด็นแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นขอเวลาสักนิดให้กับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักวินสตันเชอร์ชิลก่อนละกัน เพราะเรื่องนี้มันฟังดูเจ๋งก็ตรงประวัติป๋าแกเนี่ยแหละ คนเขาถึงเล่าต่อๆกันมาทั้งที่มันไม่จริงไง ตอนที่ฮิตเลอร์กำลังไล่งับหัวยุโรปทีละประเทศ โปแลนด์ก็แล้ว เบลเยียมก็แล้ว ฝรั่งเศสก็แล้ว ก็ยังไม่มีประเทศไหนกล้าออกตัวครับ ต่างคนต่างเงียบรอดูท่าที คือแต่ละคนยังเข็ดจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะนะ ซึ่งนั่นแหละเป็นสิ่งที่ฮิตเลอร์ต้องการไล่เก็บทีละประเทศ แต่เชอร์ชิลซึ่งขณะนั้นก็แก่หง่อมมากแล้ว ดำรงตำแหน่งเป็นนายกอังกฤษ แกเป็นคนแรกที่กล้าลุกขึ้นมาประกาศสงครามกับเยอรมันบอกว่าเราจะรอตั้งรับอยู่ที่อังกฤษไม่ได้ เราต้องยกทัพไปช่วยฝรั่งเศสนะครับพี่น้อง คือป๋าเขามองว่าทุกประเทศต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยกัน เดี๋ยวนี้อย่ารอให้ศึกถึงหน้าบ้าน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งคณะรัฐบาลทั้งสื่อทั้งประชาชนด่าแกกันขลมครับ ว่าหาเรื่องให้ประเทศล่มจมชัดๆ ประเทศเราเป็นเกาะอยู่แล้วอะรอตั้งรับดีกว่าไหมท่าน การตัดสินใจของป๋าเชอร์ชิลครั้งนี้ได้ทำให้ฝ่ายพันธมิตรปฏิสนธิขึ้นมาเร็วกว่าที่ฮิตเลอร์คาดการไว้ และเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ฮิตเลอร์งานเข้า เพราะต้องรับศึกสองด้านขณะกำลังวุ่นอยู่กับรัสเซียทางตะวันออก ถ้าไม่มีคนช่วยแกขึ้นมาจากบ่อขี้ อังกฤษขณะนั้นจะนำโดยนายกที่ไม่ได้เรื่องคนหนึ่ง ที่ผมว่าไม่ได้เรื่องก็เพราะว่าพอเขารู้ว่าสงครามโลกครั้งที่สองกำลังมา เขาก็โยนขี้ให้เชอร์ชิลเป็นแทนซะงั้น และนายกคนนี้ก็คงไม่ได้ลุกขึ้นมาประกาศสงคราม นั่งรอจนฮิตเลอร์รบกับรัสเซียเสร็จ ฮิตเลอร์อาจจะชนะสงคราม และทุกวันนี้เทพีเสรีภาพก็อาจจะนุ่งธงสวัสดิการก็ได้ใครจะไปรู้ กลับมาที่ประเด็นเพนิซิลลินนะครับ แล้วสรุปเรื่องนี้มีอะไรที่มันจริงบ้างไหมเนี่ย เอ่อ ที่จริงก็มีเฟลมิงเป็นผู้คิดค้นเพนิซิลลินจริง เป็นลูกชาวนาสกอตแลนด์จริงนะครับ เจอร์ชิลปอดบวมและได้รับการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะจริง แต่เป็นยาปฏิชีวนะคนละยี่ห้อครับท่าน เรื่องของเรื่องคือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงสงครามโลกพอดีใช่ไหม ไอ้ยาที่ช่วยชีวิตแกไว้เนี่ยมีต้นสายการผลิตมาจากประเทศเยอรมันโดยบริษัทยาที่มีชื่อว่าไบเออร์ คุ้นๆใช่ไหมครับ ครับ บริษัทเดียวกับที่ผลิตลูกอมคอริฟินซีเล็กดีรสโตนั่นแหละ ทีนี้เรื่องก็เลยถูกดัดแปลงเพื่อหวังผลทางการเมือง เพราะมันน่าจะฟังดูดีกว่าสร้างขวัญกำลังใจว่าประเทศเราเนี่ยนำโดยบุคคลที่มีพรหมลิขิตให้ผุดขึ้นมาจากบ่อขี้มาสู้กับนาซีบลาบลาบลา นอกจากนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าเชอร์ชิลเคยไปที่บ้านของอเล็กซานเดอร์ในสกอตแลนด์ตอนเด็กอีกต่างหาก ตบท้ายด้วย fun fact ละกัน ทราบไหมว่าก่อนที่เราจะมี mini heart ตอนถ่ายรูปเนี่ย ไอ้สัญลักษณ์ชูสองนิ้วนะ ก็มาจากป๋าเชอร์ชิลคนนี้แหละครับ คือตอนนั้นแกต้องการภาพเชิงสัญลักษณ์ที่สื่อให้ชาวยุโรปลุกขึ้นสู้ เอาไปตีพิมพ์ออกสื่อ เหมือนที่บางกลุ่มชูสามนิ้วนะ ทีนี้คำว่าชัยชนะในภาษาอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็เนเธอร์แลนด์เนี่ย ก็นำหน้าด้วยตัว V เหมือนกัน สัญลักษณ์ชูสองนิ้วรูปตัว V Victory ก็เลยปังในกลุ่มคนรุ่นปู่มาตั้งแต่ตอนนั้น วันนี้ channel ประวัติศาสตร์นานาชาติคงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ อืม
You're not afraid of the dark, are you?